สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง I am Ekka นะครับ ทุกคนครับ วันนี้หลังจากที่เราได้ รีวิวนะครับ เจ้า Foxsur ไปแล้วนะครับ ในโหมด Repair นะครับ ทุกคนในคลิปที่ผ่านๆมาในช่องนะครับ ทุกคน วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกโหมดหนึ่งคือโหมด car นะครับ ซึ่งโหมดที่เป็นโหมดชาร์จปกตินะครับว่า มันจะ แบตมันจะขึ้นขนาดไหนอย่างไรนะครับ ทุกคนครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า เราต้องรู้ค่า CCA ของแบตก่อนนะครับทุกคนนี่ ผมเอาค่า CCA ของแบตให้ดูนะครับ CCA ของแบตลูกนี้คือ 360 แอมป์นะครับทุกคนครับนะนี่ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ 360 แอมป์นะครับทุกคนอ่ะ ก็เดี๋ยวเรา ทำการคีบก่อนเลยตอนนี้ปลั๊กยังไม่ได้เสียบนะครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราเช็คค่า CCA กันก่อนนะครับ ทุกคนว่าเท่าไหร่ครับ อ่ะ อันแรกเลย เดี๋ยวแกะไอ้นี่ก่อนทำไมมัน ติดแล้วเนี่ย โอเค โอเค สีแดงครับ สีแดงไปที่ขั้วบวกนะครับ ทุกคน ขั้วบวกนะ มีอยู่แล้วนะ ว่าขั้วบวกตรงไหน ขั้วลบตรงไหนนะครับ ที่แบตเตอรี่จะมีนะครับ ทุกคนอ่ะ สีแดงครับ สีดำครับ สีดำคือขั้วลบครับ ซึ่งตอนนี้ไฟยังไม่เข้านะครับ ทุกคนนะ พอ หนีบ ขั้วบวกขั้วลบเสร็จปุ๊บครับ เครื่องมันจะขึ้นมาเลยนะครับนะ ทีนี้ เราสามารถเลือกได้ครับ เป็นโหมด รถยนต์หรือโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคน เราก็เลือกโหมดรถยนต์นะครับ ทีนี้ เนี่ย จังหวะตรงเนี้ยเราสามารถปรับได้ตามลูก CCA ของแบตเตอรี่นะ คือค่า CCA ของแบตเตอรี่ลูกเนี้ยกี่แอมป์เราก็ปรับตามขึ้นลงลูกศรขึ้นลงนี้ไปเลย ทีนี้ผมให้ดูสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมว่า ค่า CCA ของเจ้าแบตเตอรี่ลูกนี้มันคือ 360 แอมป์นะครับทุกคน เราก็ปรับ เป็น 360 แอมป์ครับ โอเค แล้วกด Enter ครับ ปึ๊บ ระบบจะประมวลผลนะครับ เครื่องจะประมวลผลว่าเนี่ยค่า SOH State of Health นะครับ สุขภาพของแบตเตอรี่ตอนนี้ 31% นะครับทุกคนนะฮะ แล้วก็ค่าโวลต์นะครับ อยู่ที่ 12.9 โวลต์นะครับ ค่า State of Charge ตอนนี้ความสามารถในการชาร์จมันคือ 96.3% นะครับดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ State of Charge คือ 96.3 ครับ State of Health สุขภาพของแบตเตอรี่ 31% นะครับ โวลต์อยู่ที่ 12.9 โวลต์นะครับ ทีนี้เราจะเปิดสวิตช์ไฟเพื่อให้มันชาร์จเข้านะครับ คือ คลิปก่อนหน้านี้ผม repair นะครับอ่ะลองเปิดสวิตช์ไฟก่อน มันจะขึ้น off นะครับทุกคน อ่ะทีนี้ คลิปก่อนหน้านี้ผมใช้โหมด Repair นะครับทุกคน Repair ก็คือแบบไปกำจัดตะกัน ในแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้คลิปนี้ผมจะใช้ โหมดการชาร์จบ้างครับ การชาร์จก็คือไปที่โหมดของ car เลยนะครับทุกคน มันจะระบุ อุณหภูมินะครับ กระแสที่เข้าแล้วก็โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จไปเรื่อยๆ ตอนนี้ กี่โมง ไม่มีนาฬิกา แต่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับว่า ท้ายสุดแล้ว ชาร์จกี่ชั่วโมงและได้State of Health กับ State of Charge และรวมถึงจำนวนโวลต์นะครับ ได้ จำนวนค่าที่มากขึ้นหรือเท่าเดิมอย่างไงอย่างไรนะครับทุกคนครับโอเค เฮ้ยทุกคนครับ ตอนนี้เราชาร์จมา 3 ชั่วโมงครับทุกคน มันขึ้น full แล้วอะครับทุกคนครับ เนี่ยดูดิ เออ มันขึ้น full แล้วอะ3 ชั่วโมงน่าจะเป๊ะพอดีนะครับ เราเริ่มตอนบ่ายสองครึ่งนะ แล้วตอนนี้5โมงครึ่งทุกคน เราก็กรอกค่าเหมือนเดิมนะครับ ค่า CCA 360 นะครับ ค่า State of Health นะครับ จาก 31 นะ เป็น 31.2 นะครับทุกคนครับ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับสุขภาพแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับสำหรับการชาร์จไฟนะ ถ้าจะใช้โหมดสุขภาพแบตเตอรี่ ผมว่ามันควรจะใช้ ปุ่ม Repair มากกว่านะครับทุกคนนะ ค่า State of Health เป็น 31.2 นะครับ เพิ่มขึ้นมาจุด2นะครับ แต่ว่าค่าโวลต์เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทุกคน ค่าโวลต์ 13.7 นะครับ จาก 12.9 นะครับทุกคนนะ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ 12.9 มา 13.7 นะ ค่า State of Charge 100% นะครับ ตอนแรกน่าสัก 96.3 ใช่ไหมทุกคนครับนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ ได้ตัวเลขมาทุกคนก็ลองมาเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่า มันคุ้มค่าแค่ไหนกับเจ้าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่กับวัดค่า CCA Foxsur ตัวนี้ครับทุกคนครับ